รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
ครับ อ่ามาพบพ้อกันเช่นเคยครับมื้อนี้กับพ่อน้องตาลนะครับทางช่องลูกตาลฟาร์ม ครับมื้อนี้มีโอกาสได้นำงัวในคอกครับเป็นงัวน้อย นะครับที่คลอดใหม่ นะครับที่เคยเอา ลงคลิปฝากพี่ฝากน้องไป นะครับ สำหรับ งัวน้อยตัวนี้ที่พ่อน้องตาลสินำมาฝากพี่ฝากน้องนะครับหลังจากคลอดมาแล้วนะครับได้ หามือ สะดือ นะครับสะดือบวม ลักษณะการบวมของเขาคือสะดือบวมน้ำนะครับเนาะสะดือบวมน้ำ นี่ก็คือทายาทของ เจ้าบิ๊กบุรีรัมย์ นะครับ ที่เกิดจากแม่ตัวพุ่นแหละครับตัวขาวนะครับเนาะ นะครับ เสร็จที่นี่วิธีการรักษาการแก้ไขของพ่อน้องตาลนะครับเอ็ดจังใด นะครับปึ้งนะครับ แต่หลังจากที่สะดือบวมน้ำนะครับเนาะวิธีการรักษาก็คือวิธีการแก้ไขพ่อน้องตาลก็สิใส่สลิงนะครับ คือเมื่อเช้านี่ บ่มีคน ถ่ายทำให้ว่าสิเอามาฝากพี่ฝากน้องกับหลายๆท่านที่เจอปัญหาที่ประสบปัญหา นะครับบ่ฮู้ว่าสิมีวิธีการรักษาแบบใดมีวิธีการแก้ไขแบบใดก็เลยอยากนำมาฝากพี่ฝากน้องสำหรับพ่อน้องตาลใส่สลิงนะครับใส่สลิงอ่าโดยที่บ่ใส่เข็มนะครับสลิงที่เป็นสลิงพลาสติกอะเนาะครับเนาะ หลอดหลอดสลิงเจาะ หลังจากเจาะแล้วก็บีบน้ำออกครับเขาเขาเป็นการบวมน้ำลองลองบีบเบิ้งนะครับสำหรับอ่าท่านใดงัวงัวงัวน้อยที่คลอดใหม่ นะครับของท่านใดที่เป็นการสันนิษฐานของพ่อน้องตาลในสันนิษฐานเกิดจากการเลียของแม่เขานะครับเลียสะดือ นะครับดึงดึงสะดือนะครับทำให้เขาเกิดการ อักเสบและก็บวมน้ำ นะครับก็ก้อนก้อนที่เจาะพ่อน้องตาลก็สิบีบเบิ่งก่อนนะครับถ้าบีบแล้วมันนุ่มๆนะครับก็แสดงว่าเขาบวมน้ำก็จะใส่เข็ม โดยที่บ่ใส่สลิงโดยโดยที่บ่ใส่เข็มนะครับใส่แต่ตัวสลิงเนี่ยเนาะครับเนาะ ใส่แต่ตัวสลิงเนี่ย เจาะเจาะสักน้อยนึงพอปัดพอไอ้ไอ้สะดือเขาเปิดนะครับ หลังจากนั้นก็บีบน้ำออกหมดครับ หลังจากบีบน้ำออกหมดแล้วก็ล้างทำความสะอาดนะครับล้างทำความสะอาดถ้าไผมีพวกน้ำยาล้างแผลพวก ล้างเหมือนเหมือนยาล้างแผลแหละครับพวก อ่า ล้างแต่แต่พอต่างๆมันมีเนาะใส่ใส่น้ำเปล่าครับใส่น้ำเปล่าล้างล้างทำความสะอาด ล้างน้ำเปล่าที่สะอาดนะครับล้างทำความสะอาดหลังจากนั้นก็ ใส่สเปรย์ยาม่วงนะครับฉีดพ่น แล้วก็โรยด้วย ผงนะครับ ผงเควันตัวนี้กับป้องกัน แมลงป้องกันหนอนนะครับ นี่ก็คือวิธีการรักษาหลังจากสะดือบวมของงัวน้อยนะครับก็เลยอยากนำมาฝากพี่ฝากน้องกับเพื่อนชาวงัวนะครับหลายๆหลายๆคนเจอ ตัวนี้สำหรับมือใหม่นะสำหรับท่านใดที่เคยเลี้ยงเคยผ่านประสบการณ์แล้วก็จะ บ่มีปัญหานะครับหลายๆท่านอาจจะยังเป็นมือใหม่อยู่ช่วงนี้ช่วงปีใหม่หลายๆท่าน นะครับได้รับ สมาชิกใหม่เข้ามาในคอก นะครับเป็น <laughs> งัวเกิดใหม่นะครับอาจจะบ่เคยเจอปัญหาแบบนี้อาจจะเจอเจอสถานการณ์แบบนี้นะครับระบุว่าสิเฮ็ดจังได นะครับก็ เลยอยากนำมาฝากพี่ฝากน้องกับเพื่อนอ่าชาวงัวนำกันนะครับเพื่อ เอาไป รักษาหรือแก้ไข นะครับวิธีการแก้ไขหรือวิธีการรักษาเบื้องต้น <coughs> นะครับ เบื้องต้น นะครับตัวนี้ถ้า ถ้ามันมีหนองหรือเป็นหนอนเป็นหนอนพวกพวกหนอนแมงวันนะครับเนาะก็ใส่ผงอ่า เควันนะครับที่ที่พ่อต่างๆใส่คือผงเควันนะครับ ผงโรยเป็นผงขาวๆนะครับอีกยี่ห้อหนึ่งพ่อต่างๆจำบ่ได้ต้องขออภัย นะครับก็เลยอยากนำมาฝากพี่ฝากน้องกับพัฒนาการสำหรับงัวตัวหน่อยตัวนี้ก็คลอดเมื่อวันที่สามสิบแล้วครับเนาะ ตอนนี้ก็ได้สิบกว่ามือแล้วล่ะครับสิบมือแล้วครับ เบิ่งครับเบิ่งพัฒนาการเป็นงัวผู้เป็นลูกตัวผู้นะครับ สีจะออกไปทางพ่อเขานะครับ เบิ่งครับ นี่แหละครับเดี๋ยวมาติดตามพัฒนาการกันเรื่อยๆสำหรับ แม่นี่ นะครับกับบ่บ่แม่แม่ของเขานะครับเป็นแม่ท้อง <laughs> เป็นเป็นเป็นแม่ที่อยู่น้ำกันเพราะต่างก็จะปล่อยเขาเดินนะครับเป็นจังไดครับ กับงัวน้อย นี่ก็เหลือเหลืออีก ตัวหนึ่งที่สิต้อนรับ อ่าปีใหม่นะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งด้านให้เขาเบิ่งครับ ท้องก็ใหญ่แล้วครับเบิ่งให้พี่ให้น้องเขาได้เบิ่ง นะครับเบิ่งท้องบานออกเลยแหละครับเดี๋ยวก็ อีกบ่โดนอีกบ่โดนครับอีกบ่โดนคงสิได้ เห็นผลงานเดี๋ยวก็ค่อยติดตามกันนะครับเนาะ สำหรับ อ่าคลิปนี้นะครับก็สินำสาระ กับวิธีการรักษาสะดือบวมนะครับการแก้ปัญหาสะดือบวมกับงัวน้อยที่คลอดใหม่ นะครับมาฝากพี่ฝากน้อง นะครับกับวิธีการรักษาเบื้องต้นดูแลงัวในคอกของเฮาเบื้องต้นนะครับอาจสิเป็นประโยชน์แน่นิดหน่อย กับเพื่อนเกษตรกรชาวงัว กับคนเลี้ยงงัวมือใหม่ นะครับสำหรับ ท่านใดที่ เป็น อ่าเกษตรกรเมื่อเก่าแล้วก็คงสิบ่มีปัญหากับปัญหาเรื่องพวกนี้ นะครับ เบิ่งครับเป็นจังไดครับพ่อเบิ่งบ่ <laughs> พ่อได้เบิ่งพ่อได้แย่งเสาแย่งแรงอยู่นะครับเนาะ พ่อได้แย่งเสาแย่งแรงอยู่ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเที่ยงแหละครับช่วงช่วงช่วงเที่ยง ช่วงเวลาพักเที่ยง ของ เฮานะครับกับ งัวในคอกบ่มีโอกาสได้ออกคอกนะครับหน่อยนักสีสิได้ออกคอกครับเอาออกไปข้างนอกกับบ่ฮู้ว่า สิไป กินหญ้าอย่างใดเนื่องจากปีนี้อากาศแห้งแล้งมากครับแห้งแล้งมาก เบิ่งครับหญ้าแต่ก่อนแถวๆนี้หญ้าจะเขียวสวยนะครับข้างๆคอกงัวของพ่อน้องตาลนี่ปีนี้ก็ แห้งแล้งครับแห้งแล้งเพราะฉะนั้นเกษตรกรของพวกเฮาก็ประสบปัญหาเรื่องอาหาร นะครับ ก็จะมีอาหารหลายๆอย่างนะครับที่เอามาซอยมา ในในช่วง อ่าหน้าแล้งนี่นะครับเนาะก็ เบิ่งครับเป็นจังไดลองลองเอาไปอ่า พินิจพิเคราะห์เบิ่งนะครับเนาะกับพี่น้องเกษตรกรชาวงัว นะครับกับงัวน้อย วิธีการรักษาวิธีการบำรุงดูแลงัวอ่าสะดือบวมหลังจากคลอดนะครับหลังจากคลอดส่วนมากแล้วอ่าสาเหตุจะเป็นจากการบวมน้ำนะครับ อาการเบื้องต้นก็คือเขาเจาะเจาะบีบน้ำออกแล้วครับหลังจากบีบน้ำออกแล้วก็ต้องทำความสะอาดนะครับ ด้วยน้ำยาล้างแผลพวกอีหยังล่ะ หรือไม่ก็จะเป็นน้ำน้ำสะอาดนะครับล้างล้างล้างหลังจากนั้นก็จะฉีดด้วยยาม่วงนะครับฉีดด้วยยาม่วงและ ก็จะตามด้วยผงอ่าที่พ่อต้องการใส่คือผงเควัน นะครับยี่ห้อเควันนะครับเป็นผงป้องกันอ่าหนอนหนอนหนอนแมลงวัน นะครับหนอนแมลงวันครับ สำหรับคลิปนี้ ก็คงสิอ่านำมาฝากพี่ฝากน้องไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับเนาะกับ อ่างัวน้อยอ่าอยู่ในคอกของพ่อน้องตาลนะครับปีนี้เพิ่งได้ตัวเดียว นะครับปีปีนี้ นะครับเดี๋ยวก็รออีก สองสามแม่พวกนี้แหละครับ ก็ทยอยทยอยทยอยกันไปนะครับ ครับอาจจะมีสาระบ้างเล็กน้อยครับเพื่อนเกษตรกรชาวงัวมือใหม่นะครับที่จะเอาไปบำรุงดูแลรักษางัวนะครับสำหรับมื้อนี้คลิปนี้ ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้เพียงแค่นี้ก่อนครับคอยกลับมาพบพ้อกันใหม่ คลิปหน้ากับสิ่งดีๆนะครับกับคนเลี้ยงงัวกับงัวเลี้ยงคนนะครับ ที่พ่อน้องตาลสินำมาฝากพี่ฝากน้อง นะครับ ก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ติดตาม นะครับทางช่องลูกตาลฟาร์ม นะครับเป็นการแลกเปลี่ยนความรู้ซึ่งกันและกัน นะครับ แบ่งปันประสบการณ์ซึ่งกันและกันนะครับ ครับคลิปนี้ลาพี่ลาน้องไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ